สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์ค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้น้ำเชียร์สิพาไปตามแนวทาง เอ่อเลข มาครบบนล่างหรือว่าเลขเอ่อ เฉพาะวัน หวยออกค่ะ เว้ากันง่ายๆก็คือเลขกำลังวันพอเด้อค่ะท่านผู้ชมมันมีหกตัว แต่ว่ามันมาสามตัวมาสองตัวค่ะล่าสุดนี่ มาตัวเดียวค่ะท่านผู้ชมมาตัวเดียวก็คือ เจ็ดค่ะ เอาก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของพ่อจ่านายขอบคุณแนวทางพอเด้อค่ะไปรับชมรับฟังพอกันเลยเด้อค่ะงวดว่างหันน้ำเชี่ยเอาเลขกำลังวันพอหาเลขวิ่งที่แม่นๆมาใส่ค่ะ กับบ่รู้ว่า เอฟ ซี เพิ่นได้เบิ่งบ่ค่ะเอาใส่แอดกอยใจแปดค่ะท่านผู้ชม แปดค่ะเข้าบนเข้าล่างเลยค่ะเลขมีหกคู่ค่ะท่านผู้ชมที่น้ำเชี่ยเอาเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังค่ะถ้ามีเลขวิ่งแม่นๆบนล่างเลขวิ่งค่ะ เอามาใส่เลขพอจ้านายใดค่ะท่านผู้ชมจะได้หกคู่ค่ะหกคู่บนล่าง ขอบคุณแนวทางพอเด้อค่ะไปรับชมรับฟังพอกันเลยเด้อค่ะ เอางวดนี้ได้เลขกำลังวันมาแล้ว เอ่อล่อเบิ้งแม่เลขล็อกอีกเด้อค่ะ เลขล็อกบนเอามาเทียบใส่กันค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับน้ำเชียร์ก็มาเชียร์ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับที่ติดตาม
ค่ะ เป็นยังไงพ่อ
เออเอออากาศ
แล้วบ่มื้อนี้
อากาศบ่ค่อยดีปานใดเด้อเอฟ
อ๋อ
ซี
เป็นไงค่ะ
หนาว หนาวมาตั้งปีหลาย
หนาวบ่พ่อ
หนาวแล้วก็ฝนตกเมื่อคืนเมื่อคืนฝนตกเล่น
โอ้อยู่ทางนี้บ่ตก
มา มาหยุด มาหยุดช่วงเช้านี่แหละ
ค่ะ
หนาวเป็นอากาศมันเปลี่ยนแปลงนะ
อันน้ำเชี่ยเบิ่งข่าวว่าหันนี่พายุเข้าดิพ่อ
มันสิเข้าทางพุ่นละครับหย่อนไปทางตะวันตกพุ่นละบ่ได้มาฮอดเฮาดอกปลายๆมัน
ค่ะ
มันก็มีแน่ล่ะมันก็ตกค้ำขอดอธรรมดาปกติของมันล่ะ แต่ว่าเขาอะบุ้มหมดได้เขาซ้อนหมดละเหลืองก้นเหลืองหมดแล้ว
โอ้ย ค่ะ
บ่เกินวันที่สิบสิบสองสิบสามสิบสี่ไปเนี่ยครับเรียบร้อยหมดละทางบิด
เนาะพ่อ
ครับข้าวเจ้าก็ดีก้อนหมูอยู่ข้าวเจ้ามันเหลืองแล้ว
ค่ะเอาพ่อคลิปนี้
ครับ
อ่าเลขกำลังวันเฮาหกตัวเนาะพ่อ
ครับผม
ค่ะ
อ่าเลยนะครับมาครบบน
เอาเลยพ่อ ค่ะ
มาครบบน
ค่ะ
ลางไม่ต้องไปไม่ต้องไปคือพ่อมันได้ลางในในหกตัวนี่
ค่ะ
คือจัดบนไปอย่างเดียวมาครบบน
ค่ะ
หก
จ้า
แปด
แปด
เจ็ด
เจ็ด
หนึ่ง
หนึ่ง
สาม
สาม
สอง
สอง
ครับหกตัว
หก แปด หกแปดเจ็ดหนึ่งสามสองค่ะท่านผู้ชม
ครับ บ่ต้องไปพะวงใจลางนะครับบอก เอฟ ซี นะไอ้นี่
ว่าหันมันไปลางอยู่ที่พ่อ
แม่นอยู่ครับเพราะว่ามันมันมาติดตัวเดียวหนึ่งบัดนี้พ่อถ้าว่าก็คัดบ่ออกดอกพ่อว่าสิดึงแปดดอกมันดึงบ่ได้นี่
ค่ะ
งวดนี่เพราะว่าหยังว่าที่ มันสิมันสิไปแปลงแปลงสูตรเขามันสิเป็นเป็นเสียเสียสูตรเท่านะก็คือว่ามาจังไดคือเอาของท่านเพราะว่าสูตรสูตรล่างพ่อก็ให้ไปแล้วไงมันก็โอเคแล้ว
อันเลขหกตัวนี่ตั้งแต่พอปล่อยให้น้ำเชี่ยตั้งแต่งวดวันที่สิบหกกันยายน
นี่ นี่เป็นงวดที่สี่เหรอครับมึงนี่
งวดที่หาพ่อ
งวด ที่เออที่สี่ที่ห้านี่แหละ
งวดที่หาน้ำเชี่ย
กับปกติอยู่ครับ
น้ำเชี่ยเก็บไว้หมดค่ะ
ครับมีแปลกๆอยู่ตัวเดียวคือแปดมาปนนี่แหละ
มันลงลางเบิดทุกงวดพ่อ
เนี่ย ก็ ข้างล่างพ่อก็มีแปดอยู่กับบ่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 พะวงมันแล้วเพราะว่าแปดหนึ่งมันก็มันก็ติดอยู่ในนี่อยู่กับบ่มีปัญหาจะจะไปคิดใส่ใจตัวตัวล่าง
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เอา มันออกล่างมาสองเทียแล้วห้ามันออกสามตัวไอ้นี่มาครบสามตัวเลยดิดิเนี่ย
ค่ะ
คือแคทเบิ่งแล้วสอดแทรกใส่แล้วนี่คือว่าตัวนี้มันสิมาครบ หอดสามตัวหรือหอดหลักร้อย อยู่นี่นี่มัด
ค่ะ ออกวันอาทิตย์เนาะพ่อ
ครับอ่าหลักร้อย
หลักร้อยค่ะ
หนึ่งกับสาม
หลักร้อยหนึ่งกับสาม
ขีดเส้นใต้ไปที่สาม
ขีดเส้นใต้สาม
หลักสิบบน
หลักสิบบน
หกกับสาม
หกกับสาม
ขีดเส้นใต้ไปที่หก
ขีดเส้นใต้ที่หก
อ่าเด่นวันอาทิตย์เลขติด
ค่ะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ครับไอ้พ่อที่จับคู่จักสี่ชุดเด้อเลขสามตัวสองตัวพ่อที่พ่อจับให้
ค่ะ ค่ะ
จับคู่สามตัวบน
ค่ะ
หนึ่งหกแปด
หนึ่งหกแปด
สามหกแปด
สามหกแปด
สามสามหนึ่ง
สามสามหนึ่ง
สามหกสอง
สามหกสอง
ครับมีแค่นั้นแหละครับ
สี่ชุดเนาะพ่อ
ครับสี่ชุดครับ
สี่ชุด
เพิ่นบ่มักเขาจับให้เพิ่นจับได้เอาจับได้หกตัวนั่นแหละเลข
ค่ะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชม
วิ่งกันอยู่ในหันล่ะมันสิลงโตมันเป๊ะล่ะแต่ว่ามันสิออกชุดใดเฮาก็ คาดคาดบ่ได้
ค่ะ
คิดว่า แตกสามตัวเลยงวดนี่
โอ้ ค่ะ
มันเป็นมีแนวโน้มเป็นไปได้นะ เพราะว่ามันมันมันเดินมาจังซี่แล้วเฮาพอสิจับทางมันถูกแล้วนี่
ค่ะ
มันต้องแตกสามตัว แต่ว่ามันสิตัวใดเท่านั้นล่ะ
สามตัว
แต่ว่าส่วนมากเห็นว่าพอจับมันอ่าสูตรคู่ขี้พ่อมันจะได้ อ่าสิบบนหน่วยบนนี่มันสิเป็นคู่มาได้งวดนี่
ค่ะ
สิ่งนี้แปลกๆอยู่ตัวหนึ่งคือสามหนึ่งพอมัก
สามหนึ่ง
อ่าแม่นเลขพอมักซื่อๆธรรมดาปกติพอที่พอจับที่สามหนึ่งพอที่จับที่สามสองนะ มันเป็นเลขคู่
สามสามหนึ่ง
ครับเป็นสามตัวหนึ่งแล้วงวดนี่คือว่าคู่มามาสามเอ่อ
ค่ะ
ขี่มาหนึ่ง
ค่ะ
พ่อก็ได้เอาเอาส่วนหลายสู่เป็นว่าติดหน่วยพ่อที่เป็น คู่หมด
ค่ะ อันส่วนอันส่วนสองกับเจ็ดเดี๋ยวพ่อ
กับมันก็ อ่ะสองกับเจ็ดก็อยู่ในในนี่ปกติอยู่ด้วยครับนี่
อ๋อมาครบบนมีอยู่ค่ะ
เอ่อมีมาขบวนนั้นมีอยู่แล้วเพราะว่าเป็นมักเจ็ดสองเอาเจ็ดสองใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อ่านมาสำคัญทุกงวดใดเก้าหกนั่น
แม่นอยู่พ่อ
ตัดได้ถ้าว่าไอ้อันนี้พ่อตัดตามพ่อมากตรงนี้ตัดที่โตให้นี่
ค่ะ
คือว่าของมันมาถึงสี่
มัน
ก็ต้องจัดไปแบบนี้
มันสิมาคือจังสี่หกกับ
ไอ้
กับไอ้เก้าหกเนาะพ่อ
แม่นครับมันเลขมันเคยออกสามห้าสอง มันจะเป็นขี้คู่
ค่ะ
แต่ว่ามันออกมาหกงวดเจ็ดงวดแล้วพี่ตะคู่คู่กันดิ
อืม ค่ะ
อาจย้อนไปเบิ่งได้น้ำเชี่ยหอดหางวดทุกงวดขึ้นไปมันจะเป็นคู่ตลอดเลยคู่เลขเลขบนเฉพาะเลขบนดอก
เฉพาะเลขบน
พ่อก็ ครับพ่อมาเบิ่งแล้วเอ้ามันคือบ่มีขี้สักเทียมันก็มีแต่คู่แต่คู่งวดนี้เลยลองเห็นเบิ่งบัดนี้มันก็ได้คู่อีก
ปกติมันจะซับวางกันเนาะพ่อ
แม่ครับแต่ว่าไอ้ไอ้ส่วนหลักร้อยมันบ่เกี่ยวดอกแต่ว่าไอ้สิบหน่วยเฮานี่นะ
ค่ะ สิบหน่วย
สิบหน่วยมันสิเป็นคู่มัดห้าหกงวดต่อกันล่ะ เอาอะไรเบิ่งเด้อผู้ใดว่าเสียอะไรขึ้นไปเบิ่งมันสิปอก อีหยังอ่ะเก้าหกเจ็ดแปดอีหยัง อ่า
ค่ะ
หั่นละอยู่หั่นละมันสิเป็นคู่หมด สังเกตเบิ่งแล้วมันเอ้ามันก็มีแต่คู่ งวดนี้มันสิเป็นขี้บ่แต่ว่ามันก็เป็นสามตัวหนึ่งนั่นแหละสูตรเขามันจะออกมาได้สามตัวหนึ่ง
ค่ะ
สูตรคู่ได้สามสูตรขี้ได้หนึ่งมันก็ต้องเอาสูตรคู่ไว้ก่อนล่ะ
คู่เริ่มมาแต่หนึ่งกันยาพุ่นพ่อสามห้าหก
แม่นครับพูดแล้วไล่มาถ้าพูดแล้ว
ยาวมาเลยค่ะท่านผู้ชมยาวจนว่ามาหอดล่าสุดนี่
อ่ายาวตัวมหอล่าสุดนี่เอาแปลกอยู่ดิ
แปดเก้าแปดค่ะ
อ่าแปลกแปลกมากเลยล่ะ
กะกะคือหางวดติดเลยค่ะครูค่ะ
แม่นครับ
งวดนี้ก็สิคู่อีกบ่พ่อ
บาทนี้ ก็ข้อกันเน้นคู่เห็นว่าหกแปดหกสอง
ค่ะ
เพราะว่าก็ เอฟ ซี ก็ได้จับเอาอยู่ในหกตัวน่ะก็จับบินกันเอามักตัวใด
ค่ะ
แต่ว่า
อืม
เลข เลขบนพ่อบ่มีหามันก็มา ติดหาพ่อพอดีแหละวะติดดับ
อืม
ก็พอดีว่าอยู่ในใจนี่แหละว่าสิอยู่บ่ก็บ่บ่ได้ว่าหยัง
อยู่ในใจ <laughs> ดับเพิ่นหาบนเด้อค่ะท่านผู้ชมทุกหลักบ่พ่อ
อ่า ครับ อันไหนครับ
ดับนี่ทุกหลักบ่ค่ะ
ดับสิบครับ
อ๋อ ดับเฉพาะรับบ่ดับบ่หมด
ดับบ่หมดครับแต่แต่บ่อยากลงดอกเพราะว่ามันมัน
ค่ะ
ศูนย์ห้าห้าศูนย์นี่ล่ะมันซื้อบ่ได้อ่ะ
ค่ะ
อ่าตัวอื่นซื้อได้อยู่บ่เป็นหยัง
อื
ศูนย์ห้าศูนย์ห้าซื้อได้แต่ว่าห้าศูนย์ซื้อบ่ได้ข้างบน
ม ค่ะ
ข้างล่างที่ดับจังใดก็เดี๋ยววันนี้ออกมาอยู่เบิ่งกัน
ค่ะ
เอาเอฟ
โอ้ย
ซี กับพี่หน้าเบิ่งหา
เลขคู่
พ่อลอตเตอรี่ก็ซื้อแล้วครับนี่สามตัวนี่ฮะมันไปถือเลขหน้าเลขหลังไปก็โอเคอยู่
ค่ะ เอา อ๋อ
หาเงินไป
ค่ะ
เกี่ยวเขา
หาเงินใส่เกี่ยวข้าวค่ะท่านผู้ชมบัดนี้
ครับผมเอามันแม่น
นี่น้ำเชี่ยก็สิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อพ่อ
ครับผมครับผมให้โชคๆมันหมาเด้อพิจารณาเบิ่งคักๆงวดนี้
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณพ่อหลายๆอยู่ดีมีแฮงสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
โอ้ค่ะท่านผู้ชมเลขกำลังวันพ่อจ่านายเนาะ
ครับผม
ค่ะงวดนี้เป็นงวด งวดที่ใดเนาะเดี๋ยวเบิ่งก่อนค่ะ หนึ่งสอง สามสี่ห้างวดที่ห้าเนาะ
ครับผม
ค่ะงวดแรก เป็นเลขกำลังวันตอนแรกพอเพิ่นก็ว่าให้มาบน ต่อมาพอก็ว่าบนลาง บนลาง บนลาง ค่ะเพราะว่า งวดแรกก็เข้าห้าแปดเนาะเฒ่า
แม่นผล
แล้วก็เข้า
สี่หก
สี่หกบนลางเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ งวดสองมา บนลาง เจ็ดหมด
เจ็ด
งวดสามมา บนลางคืองวดแรกเนาะ
ครับ
หกหนึ่งแล้วก็เก้าหก ค่ะ งวดสี่มา
เป็นบนรางละตัวเด่นเนาะ
เข้า อืมเข้าเจ็ดกับเข้าเก้าเนาะ
ครับ
ค่ะมางวดที่ห้าพ่อว่าเพิ่นเป็นเลขบนดิบันเฒ่า
ให้เป็นเลขบน
แม่นให้เป็นเลขบน อันนี้พ่อเพิ่นปล่อยตะตองงวดเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะเจ็ดกับสองค่ะ เจ็ดกับสองนี่เป็นสูตรนี่
สูตรที่หนึ่ง
สูตรที่หนึ่ง ค่ะ เข้าดีดิสูตรที่หนึ่ง นี่ เห็นป่ะ
แม่น
นี่สองงวดติดแล้วสูตรที่หนึ่ง นี่ค่ะเบิ้งตัวนี้ก่อนเนาะ
ครับ
ค่ะ
เป็นเลขมาครบบนเด้อครับผม
ค่ะ
มาครบบนงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกสิบแปด ครับผม เลขออกวันไหนก็คือวันนั้นครับพี่น้องเนาะ
วันอาทิตย์
ครับ งวดนี้เป็นวันอาทิตย์ครับ ได้หกแปดเจ็ดหนึ่งสามสองครับผม
น่ะ
หกตัวเหมือนเดิม
ค่ะ
หลายงวดก็เข้ามาทั้งบนทั้งล่างได้ครับพี่น้องเนาะ
แม่นค่ะท่านผู้ชม
ครับช่วงหลังๆมาจะเข้ามาเป็นตัวเด่นครับผม
อืม นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
หกแปดเจ็ดหนึ่งสามสอง
เท่าพ่อใดตัวนี้มาดิบัดนี้
พอได้ตัวนี้มา
น้ำเสียก็จะเอามาใส่ กอยใจ
ก้อยใจ นี่แหละครับผม
อาจจะเอาใส่กอยใจหรือว่าอาจจะเปลี่ยนผู้ใหม่ก็ได้เด้อค่ะท่านผู้ชม ให้เบิ่งอีกก่อน
ครับ
ค่ะเพราะว่าเลข ชนกัน
ครับ
ค่ะให้ให้เบิ่งอีกก่อนค่ะท่านผู้ชม ให้เบิ่งอีกหลายสำนักก่อนเนาะ
แม่น
ค่ะ เอามาแล้วค่ะท่านผู้ชมบัดชุดนี้
วันนี้ก็เป็นเลขบนครับผม
อืมชุดนี้
เลขบน ครับ เลขติดบนครับผมหนึ่งสองสามครับพ่อก็แยกเป็นหลักร้อยหนึ่งกับสามหลักสิบบนหกกับสามครับผม หลักร้อยเพิ่นจะเน้นที่สามหลักสิบเพิ่นเน้นหกครับผม ก็จะมีสามตัวบนได้เลยครับผมหนึ่งหกแปดสามหกแปดสามสามหนึ่งสามหกสองครับ
เท่าพอว่าพอบอกกับน้ำเชี่ยว่าหลักหน่วยมันคูนี่ มันสี่งวดแล้วดิเฒ่า
สี่งวดแล้ว
อืม มันมันบ่ค่อยเป็นจั่งซี้เนาะ
ครับ
คือพอร้องว่า
พอร้องก็มั่นใจว่างวดนี้น่าจะเป็นคีย์ก็ยังเป็นครูอยู่ครับผม
<laughs> เอา
<laughs> เสี้ยนเพิ่นเอา
นี่ค่ะกำลังวันเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ไผมีเลขวิ่งแม่นๆเอามาใส่พอเด้อค่ะ คือจังน้ำเชี่ยผ้าเอฟซีเฮ็ดนี่ค่ะ
ทั้งบนทั้งล่างเลย
อืมหกคู่บนล่างเลยค่ะ นี่ค่ะ แอดวันชัยถ่าก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่ แม่นมากค่ะสองงวดติดแล้ว
ครับ
ค่ะรอก่อนค่ะ เอาคลิปต่อไปที่ เอฟ ซี รอคอยค่ะ เอามื้อนี้มีแต่ที่เด็ดเด้อค่ะท่านผู้ชมอย่าเผยอย่าพลาดค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม พ่อจ่านายค่ะปกติเลขกำลังวันนี่พ่อเพิ่นจะเอาเป็นเลขบนล่างเด้ค่ะ แล้วพ่อกับงวดนี้บอกว่าอย่าไปเกี่ยวกับล่างเด้อค่ะ ว่าบนค่ะ แต่ว่าเพิ่นปล่อยมาสี่งวด มันก็ไปล่างหมดเลยดิค่ะท่านผู้ชมค่ะ บน บนกับไปค่ะท่านผู้ชม บนกับไปล่างกับไปอีกค่ะ ไปทั้งบนไปทั้งล่างเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะสี่งวดติดไปทั้งบนไปทั้งล่างค่ะ งวดนี้เป็นงวดที่ห้ากำลังวันของพ่อเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางเลขบนของพ่อจ่านายพ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเช่นเคยนะคะ
ครับผม
ขายครีมค่ะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ท่านใดที่เพิ่นอยากให้หน้าซอหน้าใส
ครับ
หน้าเพิ่นหมองคล้ำค่ะ ให้ทักไลน์มาหาน้ำเชียได้เด้อค่ะ
ครับ
เบอร์ที่เก่ามาเชียบอกค่ะ
ครับผมศูนย์เก้าแปดสี่เจ็ดสี่ศูนย์หกแปดสามครับ
ค่ะ
เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เด้อครับพี่น้องไม่ใช่ ไอ ดี ไลน์ ได้ครับผม
ค่ะเอฟ
ครับ
ซี ท่านใดที่เพิ่นอยากทดลองใส่เด้อค่ะ
ครับ
สบู่นี่เฮ็ดให้หน้าเฮาใส ให้ฝ้าจางกระจาง หน้านี่ใสเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แม่นครับผม
สำหรับน้ำเชียกับเก่ามาเชีย เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นใส่กับน้ำเชียมาหลายเดือนแล้วค่ะท่านผู้ชมเพิ่นใส่ถือค่ะ
ครับพบการเปลี่ยนแปลงเลยเนาะครับผม
ค่ะ แต่ว่าสบู่นี่คือบ่เปียงเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ อ่า ก้อนหนึ่งนี่ เห็นผลที่เท่า
แม่น
ค่ะ
ก่อนหนึ่งก็เห็นผลแล้วครับพี่น้องเนาะ
แม่นค่ะ เอาต่อมาก็จะเป็นนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเซรั่มค่ะ เซรั่มนี่เฮ็ดให้หน้าเฮาเต่งตึงเด้อค่ะท่านผู้ชมบ่แห้งบ่เหี่ยว
ครับ
ให้หน้าใสพร้อมค่ะท่านผู้ชมหน้ามี
มีน้ำมีนวลครับผมครับชุ่มชื่นครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม สองตัวนี่ค่ะใส่ดีค่ะ สำหรับ เอฟ ซี ที่เพิ่นยังบ่เคยทดลองให้เอาสองตัวนี้ไปใส่ก่อนค่ะ เอฟ ซี ที่เพิ่นเอาไปทดลองแล้วตอนนี้
ครับผลตอบรับดีมากครับพี่น้องเนาะ
สบู่หนึ่ง
เซรั่มสามครับผม
ค่ะ
ครับ
สบู่หนึ่ง
แม่นเซรั่มสี่จังซี่ครับพี่น้อง
ค่ะตอนนี้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ เพราะว่าเซรั่มนี่สิหมดไวกว่าสบู่เนาะแล้วครับเพิ่นก็ใส่ถือนำ
ค่ะ ค่ะ
ครับ ขาดบ่ได้เด้อครับพี่น้องเพิ่นว่า
ค่ะ
ใส่แล้วหน้าชุ่มชื่นแล้วก็เปล่งปลั่งขึ้นครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ เราเพิ่นถ่ายรูปมาให้เบิ่งพร้อมค่ะท่านผู้ชม
ครับ แม่น
น้ำเชี่ยนี่ ชิดซ้ายเลยค่ะ
ครับก็ดีใจกับเพิ่นเด้อครับผมหลายๆท่าน
อืม
บ่ว่าจะเพิ่นหรือว่าเก่ามาเชียร์เองครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
พบการเปลี่ยนแปลงอีหลีครับ
แม่ เอฟ ซี ของน้ำเชี่ยเพิ่นว่าฝาอยู่โหนกแก้มเพิ่นเอาสองตัวนี้ไปใส่จางออกเด้อค่ะเพิ่นใส่ประมาณสามเดือนแล้วค่ะมันจางออกค่ะเอาถ้าแสบถ้าแพ้ถ้าคันให้หยุดใส่เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมหลังจากเข้าล้างสบู่แล้ว
ครับ ครับ แม่น ครับผม
ตามด้วยเซรั่ม
ครับ
ค่ะถ้า เอฟ ซี มีกันแดดก็ต่อจากเซรั่มเนาะเฒ่า
แม่นครับผม
ถ้า เอฟ ซี บ่มีกันแดดเพิ่นบ่มักใส่
ครับ
ใส่แป้งตลับเลยค่ะท่านผู้ชมแป้งตลับนี่ บ่ติดผ้าปิดจมูก สามอย่างนี่ใส่ดีแล้วค่ะ
ครับ
สามอย่างนี้ใช้ดีค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวนี้เป็นยอดฮิตแล้วเนาะ
แม่น
ค่ะ
แป้งตลับก็มีกันแดดในตัวนำครับผม
ค่ะ
ครับ
ใส่ดีค่ะท่านผู้ชม ถ้าแสบถ้าแพ้ถ้าคันให้หยุดใส่ค่ะ
ครับผม
เอาต่อมาเด้อค่ะท่านผู้ชมก็จะเป็น เอ่อ
เซรั่มน้ำหอมเนาะครับผม
ค่ะ
กลิ่นกุหลาบอ่อนๆได้ครับผม
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นท่าบำรุงผิวครับพี่น้องเนาะผิวกายครับผม
ค่ะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม นี่ล่ะค่ะ
นี่คือชุดยอดฮิตแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ภาคหลังนี่แม่ เอฟ ซี เพิ่นจะสร้างแบบสบู่หนึ่งเซรั่มสามสีได้ครับผมครับ
ค่ะ เพิ่นใส่ถือค่ะท่านผู้ชม
บางท่านเพิ่นก็สบู่สี่สบู่ห้าก็มีครับผมแต่แต่เพิ่นใส่ถือครับผม
แม่นค่ะ แม่นเอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ